สวัสดีค่ะ เดินทางอีกแล้ว เฒ่าสองเฒ่าสิไปไสบ่เจ้าว่า ใส่หมวก เตรียมพร้อม ใส่ชุดออกป่าเด้อมื้อนี้เด้อ ชุดเข้าป่าเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ได้หมู่ใหม่เจ้า ได้หมู่ใหม่ เพื่อนใหม่ในประเทศกรีซ เป็นเพื่อนใหม่ครั้งแรก สิพากันออกทริปจ้ะ เพิ่นสิพาไปเก็บเห็ด ถืกใจยายจิ๋วหลาย ข่อยคนมักเก็บเห็ด วันนี้เพิ่นเป็นหมู่กับน้องสาวเนาะ ที่เพิ่นพายายจิ๋วไปเบิ่งบ้านตั้งแต่คลิปที่แล้วพุ้นละจ้ะ แฟนเพิ่นเป็น ผอ.โรงเรียน แล้วก็แฟนผู้หญิงเพิ่นน่ะเนาะ ภรรยาเพิ่นน่ะบ่ได้ทำงานจ้ะ เพิ่นว่าง เพิ่นก็เลยอยากพายายจิ๋วนั่นไปเก็บเห็ด เพิ่นเห็นยายจิ๋วมักเก็บเห็ดจ้ะ ไปกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งป่าเห็ดของประเทศกรีซ มันสิเป็นจังไดแล้ว ดอกเห็ดของประเทศกรีซ มันสิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแหน่ ไปกันจ้า ไปจ้ะ กำลังขับรถออกจากโตอำเภอเอลาโซนะ เพื่อสิไปฮับอันเพื่อนร่วมทริปเนาะจ้ะ ไปหาเพิ่นก่อนจ้ะ เพิ่นสิพาไปป่าเห็ด ระหว่างนี้ก็เอาบรรยากาศสองข้างทางมาให้ชมกันจ้า ขับรถบนภูเขาเด้อจ้ะนี่ เป็นวิวบนเขาจ้ะ สวยสวย
Είναι τεράστιο.
Ένα μέρος.
Τεράστιος.
2917 ύψος, κορυφή.
Yeah, the Mountain now.
200.
Δεν βάλω μια κυρία να πιάσει 3.000 ρε.
Oh, very nice.
Κάτι τι είναι αυτό, ρε?
ขึ้นมาบนเขาก็สูงสูงพี่น้องจ้า ป่าเห็ดเพิ่น เบิ่งติล่ะ แตกต่างจากป่าเห็ดประเทศนอร์เวย์แฮงจ้ะ นี่อยู่บนเขาสูงแล้วเด้ อากาศแห้งแห้ง มันสิมีเห็ดให้หมู่ข่อยเก็บบ่ล่ะหมู่เจ้าว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ข่อยอยู่ในป่าเห็ดจ้ะ ในป่าเห็ดแล้ว มากับพรรคพวกจ้ะ มื้อนี้มากับเพื่อน เบิ่งเพื่อนร่วมทางเป็นท่าน ผอ. กับแฟนเพิ่น แล้วก็เป็นคนในชุมชนนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นสิพาพวกยายจิ๋วพากันมาเรียนรู้ เห็ดใดกินได้ เห็ดใดกินบ่ได้เนาะจ้ะ
Δεν τα ξέρω, δεν τα ακουμπάω. Άμα μην κόβεις μανιτάρια. Άμα δεν ξέρουμε τι είναι.
มาเรียนรู้นำเพิ่นจ้ะ ไปกันจ้า มาเบิ่งว่ามื้อนี้ข่อยสิได้บ่ บรรยากาศป่าเห็ดแตกต่างจากป่าเห็ดของประเทศนอร์เวย์จ้ะ <laughs> ป่าเห็ดเพิ่นก็สิเป็นแห้งๆ พี่น้องจ้า ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเห็ดใดกินได้ ข่อยต้องมาศึกษามาเริ่มใหม่จ้ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นี่เห็ดบ่คือกันเนาะ แต่ว่าคุณสามีของเพื่อนเนี่ย เพิ่นฮู้จักเห็ดกินจ้ะ นี่ก็เห็ดเด้อแต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักว่ามันกินได้บ่ ถุงมือข่อยก็บ่ได้เตรียมมาเพราะว่าข่อยบ่โอ้ยข่อยก็สิย่างนำก้นเพิ่นพุ่นละจ้ะเอาบรรยากาศป่าเห็ดมาให้เบิ่งนำกันจะมาเบิ่งว่ามื้อนี้หมู่ข่อยสิได้เห็ดหยังไปกินหมู่ผู้นี้เพิ่นบ่ชัวร์เรื่องเห็ดแต่ว่าสามีเพิ่นฮู้
We have how I say
หลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักพุ่นเป็นดอกเป็นดอกพุ่นโอ๊ย
Η εφαρμογή στα αγγλικά πώς λέγεται;
Ποια;
Εφαρμογή στα αγγλικά.
นี่เห็ดอันนึง
Εδώ αυτή.
Να δούμε αν είναι από κάτω
Όχι, δεν τρώγεται.
πορτοκαλένι.
Αυτό ναι, εκείνο δεν τρώγεται.
Το τρώγεται. Μπράβο.
This can eat.
Εκείνο,
Συγχαρητήρια.
Και τι πράγμα;
Πού τα βρήκες;
εκείνο δεν τρώγεται, είναι λακτάριο,
Και κοίτα, δεν one two.
αλλά είναι λακτάριο σκοινί.
Κοίταξε να δεις. Πάμε εκεί να δεις τη διαφορά.
เพิ่นว่าเห็ดอันนี้กินได้แล้ววะ
Βγάλε σου.
Αυτό λέω δεν τρώγεται.
This can eat.
Ναι, βγάλε το. Θα πάρουμε, ναι.
Oh yes.
Ναι.
Eat, eat, ναι.
Μπράβο, ναι.
โอเคเพิ่นว่ากินได้จ้ะ
Τρώγονται. Πορτοκαλί, κοίταξε, κοίταξε, πορτοκαλί χέρι μου. Χέρι μου πορτοκαλί υγρό, βλέπεις, πες το λίγο.
Here, Matthias, look, look,
จับแล้วมันสิเป็นสีส้มๆ
look difference. Look
Αυτά τρώγονται. Και πρέπει να δεις και τη διαφορά.
This you can eat. Look different here.
Είναι ίδιο, αλλά δεν τρώγεται.
ผิดตรงที่ว่าข่อยฟังภาษาแล้วบ่รู้เรื่องนี่ล่ะพี่น้องจ๋า
It's like the same, but
Here.
แต่ว่าอันนี้กินบ่ได้สิความแตกต่างกันขาเพิ่นสิเป็นสีขาวอันนี้กินบ่ได้
Χρήστο, αυτό λες, ε.
อันนี้กินได้สีส้ม
Ναι.
นี่กินได้
Α, μπράβο. Πας. Βλέπεις πως μπερδεύεσαι.
อู้แต่ว่าข้างบนเพิ่นคล้ายๆกันเลย
ναι.
Που είναι
แต่ว่าข้างล่างต่างกัน
Γιατί εδώ το κόβεις έτσι και βγάζει υγρό πορτοκαλί.
อ๋อเอามือขีดเอามือขีด
και σε ξεγελάει.
กิน
Ναι, σωστά, μπράβο.
กินบ่ ได้แต่ว่าอัน
Καλά που το είπες και φέρνονται πολύ ίδια, ε.
นี้กินได้แล้วว่ะ
Ναι, φαίνονται ίδια.
Ναι.
พุ่นน่ะเบิ่งกระ ต่ายเห็ดแล้ว
Βλέπεις, αυτά έχει βγάζει πορτοκαλένιο.
Αλλά και ο κορμός, και ο κορμός είναι.
โอ้ย ข่อยเห็นเห็ดข่อยก็แล่นใส่แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ดอกว่าเห็ดหยังกินได้พี่น้องจ๋าโอ้ยตามประสาข่อยนี่นะโน่นะโอ้ยกินบ่ ได้ดอก
Τι είναι αυτά, παιδιά;
ข่อยอยากเก็บเห็ดอันนั้นนะพี่น้องจ๋านี่แหมดอกมันคือจังเห็ดอันเห็ดนางฟ้านี่แหมแต่ว่าเห็ดนางฟ้ามันต้องขึ้นนำกกไม้เนาะข่อยบ่ฮู้จักเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้หลายหลายพุ่นโอ้ <laughs> เพื่อนซื้อรู้ละรู้ละนะ
No,
เนาะ
no, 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 they don't eat.
โอ้ โอเค
<laughs>
กินบ่ได้จ้ะบ่อึดเห็ดแต่ว่าข่อยบ่
But it's beautiful, okay.
รู้จักเห็ดกัน
Okay.
โทยหยังกูก็เอิ้นแล้วข่อยบ่ฮู้จักเห็ดกิน โอ้ยเนาะ นี่ล่ะจะมาเรียนรู้เอาใหม่คือว่านั่นล่ะ ปรับตัวใหม่ ก็ยังดีอยู่เพื่อนมีเพื่อน พามาสอนมาเรียนรู้จ้ะ เห็ดอันนี้หลายหลายจ้ะ แต่ว่าคือสิกินบ่ได้ เนี่ย กินบ่ได้ดอกเบิ่งทรง เต็มป่าอยู่จ้ะ เนี่ย จะว่าฮอยคนมาเก็บหรือว่าฮอยสัตว์ป่าเตมันจ้ะ มีตั้งแต่ฮอยนี่ฮอยขวดเคียอยู่นี่เป็นฮอยของหมูป่าเด้อจ้ะ หมูป่า เพิ่นเอิ้นว่าไวบอเนาะ หมูป่าจ้ะ ว่ามาข่อยก็ย้านอยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันบ่ออกมาดอกมันได้กินคนมันก็แล่นหนีแล้วละว่า มึงติล่ะพากันมาหาเห็ด เอิ้นหากันอยู่ทั่วป่าอยู่จ้ะ พ่อใหญ่อันนี้เลาบ่มักไปนำกลุ่มเลามักแหวกแนว หมู่ก็เอิ้นหาบัดนี้
มาเก็บเห็ดก็พากันไปแวะป่าสองป่าสามป่าก็บ่มีเห็ดจ้ะ ช่วงนี้เห็ดมันวายแล้ว เพื่อนเพิ่นก็เลยว่าเอาไว้ปีหน้าประมาณเดือนมิถุนากรกฎาจั่งสิพามาเก็บใหม่เลาว่า ช่วงนี้บ่มีเห็ดดอกเพิ่นว่า ก็เลยพากันเดินทางกลับ ยายจิ๋วก็เลยเอาบรรยากาศป่าเห็ดที่ได้ไปเจอไปเห็นมามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะว่าบรรยากาศเพิ่นเป็นจั่งใด เอาไว้หน้าเห็ดหลายๆยายจิ๋วสิพามาเก็บเห็ดใหม่จ้ะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่รับชมติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า